นี่ตัวอะไรมาต่อยปากวะ
การดำรงชีวิตของผมเนี่ย สุดยอดแล้วผมบอกให้ ใครที่มีโอกาสได้ดูคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ มันจะต้องเป็นผู้ โชคดี รายการทั้งประเทศไทยนะ ไม่มีรายการไหนหรอกที่ถ่ายรายการได้อย่างผมเนี่ย นี่มีแบ็คกราวด์ดู มีคูโบต้ามีผ่านหลังผมเนี่ย ทำได้ไหม ทำได้ไหม เอา ไอ้เหี้ยจอดบังแดดกูข้าวกูไม่ร้อนไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
เอ้า
ตะวันเข้ามาทางนี้ ทางนี้
มึงรอกูเหรอ
ฮะ
อ้าว
มึงรอกูเหรอ
มานั่ง กูกำลังถ่าย
กินข้าว
เออมึงมากินไอ้สัตว์
นี่สภาพคนดำนาเลยขับรถครับ
มึงคนไทยหรือเปล่าไอ้เหี้ยหน้าตาอย่างกับพม่ามึงไม่ใช่คนไทยแน่ๆ
มีบาปเปล่า
มึงคนไหนคนไทยหรือเปล่าเนี่ย เอ้าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ
เป็นบ้าอีกต่างหากพูดก็ไม่
ผมน้ำมันหมู เอ้า สองร้อยนะ
อะไรวะ
เปอร์เซ็นต์สองร้อยเปอร์เซ็นต์ผมมี แต่หมูแล้ว
<laughs> กูลืมเอาเปอร์เซ็นต์มาเติมให้ คนที่เข้าใจก็คือเข้าใจถ้าคนไม่เข้าใจก็ มันก็ต้องแปลกันอีกยาวใหญ่ เพราะว่าคนคนนี้เขาพูดอะไรก็แล้วแต่ มีความหมายนะครับเขาไม่ใช่พูดมั่วๆแต่ว่าคือต้องใช้การแปล ดิกชันนารีชั้น ชั้นเทพชั้นครู
หลายๆเผ่าอะรวมนั่นหมดละ
อืมทั้งอาคา มูเซอร์ไทยพม่า รวมอยู่ในคำคำเดียวเลย
บุหรี่ไม่อยู่
อ่าอย่างเช่น
บุหรี่
ถ้าเกิดว่าเขาพูดคำว่าไม่มีประโยชน์ ความหมายของเราก็คือเขาพูดถึงไม่มีบุหรี่ ถ้าเกิดเราบอกว่าเรา ไม่ไอ้คนอย่างมึงอะไม่มีประโยชน์ ก็แสดงว่ามันมันก็จะเถียงมาว่ามันมีเดี๋ยวมันไปซื้อให้ ประโยชน์เหี้ยประโยชน์แม่งแปลว่าบุหรี่
ผมไม่รู้ภาษาไทย
อ้าว เออกูก็
รู้ว่าข้างไง อาคารนี้ไปอยู่นี่บุรีเออ
อืม
นี่
อยู่ในบุหรี่
<laughs>
ถ้ามีประโยชน์นี่คือมีบุหรี่
เบลอทาไหมเอ่ย เบลอทาไหมเอ่ย
อืม
แบบว่าทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยเด้ก็คือนี่ไงกู มึงมีประโยชน์หรือเปล่า
เอ้า อันนี้ผมซื้อ
อ๋อมึงไปซื้อ
ผมไปซื้ออันนี้
เออว่ะใช่ใช่มันซื้อประโยชน์ให้ผม
ตามนี้พี่
เออกระตังกูไอ้สัตว์ต้องขโมยปุกกูยี่สิบบาทกูยังไม่ เอาคืนเลยนะ มึงไม่ร้อนเหรอ
แม่ก็สอนมาเหมือนกันแหละให้กินข้าวร้อน
เวลากินข้าวอ่ะต้องทำให้มันร้อน นั่งตากแดด นั่งลมๆไอ้เหี้ยไปนั่งแดดอยู่นู้นไปเอาแดด ข้าวจะร้อน ต้องกินข้าวร้อนๆถึงจะอร่อย มึงกินข้าวแช่แข็งอร่อยเหรอฮะ ไอสัตว์
ข้าวเซเว่นนะ ข้าวแช่แข็งนะ
ต้องให้กูด่าอีกเท่าไหร่เนี่ยมึงถึงจะเข้าใจภาษาไทยเนี่ยฮะ พรุ่งนี้มึงมึงออกไปเลยเฮียกูไล่ออกไอสัตว์
อ้าวผมบอกให้พี่มาไหม
อืม
พี่ก็มาไหม
อ้าว
มา
คนละประเทศแล้วกูว่า
เออมา พี่ก็มาอ้าวฝนตกมานี่พี่นี่ไม่มาไอ้ห่านี่
อ้าว
กลัวเหรอ
แปลหน่อยแปลหน่อยแปลว่าอะไรนะเขาพูด
เขาบอกว่าเออพี่มานะเออฝนตกไม่มานะเออ
ใครจะมาก็มาหรือไม่มา
ยังไม่มามาไม่มา
อะไร
หรือว่าอะไรคนอื่นเลยไอ้เหี้ยกูก็ยัง ปวดสมองอยู่เลย
ผมว่าไม่รู้
ไอ้ไอ้เหี้ย
รู้อย่างเดียวมามา
กูเหนื่อยใจมากเลยที่มีมึงอยู่ใกล้ๆกูเนี่ยมึง อยู่ไหมอยู่ไหมไอ้เหี้ยอยู่ไหมอยู่นอนไหมนอนไหมอาขานอนไหม กูถามว่าอยู่ไหมไม่ใช่ถามว่านอนไหมมึงก็
อ้าวใช่ครับผม
พี่ออยอยู่ไหนโอ้พี่ออยนอนห้อง
ใช่ห้องน้องพี่ไว้
ห้องนอนกูเหี้ยอะไรกูไปนอนห้องไม่ใช่ห้องมานอนตัวกู พูดก็พูดกลับกลับกันหมด
อ้าวพี่ห้อง มานอนกะใช่
ห้องมานอนเหี้ยอะไรมานอนที่ห้อง
อ้าว ห้องนี่มี อันนี้มีนี่ ไม่มีใคร ทางนี่ไม่มีนะห้องนี่
ทำไม
อ้าว คุมทางไงคุมทาง อันนี้ฮอป
อ๋อ
อะไรวะ
ฮอส
เข้าใจไหม
ฮอส
มึง
ไอ้เหี้ย
มึงเข้าใจไหม
ไอ้เหี้ยมือเข้าใจไหม
เออเออไอสารวแจไหมไอ้เหี้ย
ยิ้มไหม บดท่า
แม่ เออสอบฤาษีอ่ะมึงรู้จักไหม
สบลสี
ไอ้สัตว์
ธนาทุนานู
อะไรนะ อะไรนะ
ธนาทุนานู
แปลว่าอะไรวะ
งอเงินจอจ้า
เออจอจานชอชิง
ชลแชะ
ชอละแช่เหี้ยอะไร ภาษาไหนว่าบ้านไม่ใช่คนไทยได้เหี้ยไม่ต้องมาอยู่กับกูกูคุยกับคนไทย
ภาษาไทยภาษาพม่านี่ไง
ทำไมรวมกันชอละแชะ อะไร
บว
บวกกัน
บวแน่